โอเค วันนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็จะมารีวิวของเล่นให้กับเพื่อนๆนะคะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปแกะให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ โอ้โห พี่เบิ้ลแกะเอาปืนออกมาลองแล้วค่ะ ตอนนี้ น้องเบลล่าก็กำลังตั้งร้านเตรียมคิดเงินให้ลูกค้าแล้วนะคะ พี่เบิ้ลเดี๋ยวพี่เบิ้ลลองยิงให้มีดูหน่อยนะลูก
นะครับผม แม่คะแม่คะมีอะไรขายบ้าง แม่ค้าขายส้ม ขายน้ำลูกค้าจะรับอะไรดีคะ ผมขอเค้กกับน้ำแล้วก็ซอสเอาไว้ราดเค้กครับ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ค่ะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ เพื่อน
สวัสดีค่ะไบเบิ้ลเบลล่า โอ้ วันนี้สองพี่น้องมีของเล่นเยอะแยะเลย มีอะไรกันบ้างเนี่ย
น้องที่ขายของค่ะ
โอ้ เครื่องคิดเงิน โอ้โห
เครื่องที่ขายของกดกดกดตรงนี้มันก็จะเด้งออกมาเลย
อ่าแล้วของพี่เบิ้ลล่ะครับ
ส่วนของ ผมเป็นปืนเป็นปืนยิงสัตว์ครับ
โอ้ปืนยิงสัตว์มีไดโนเสาร์ด้วย มีเป้าให้ด้วยดูสิเนี่ย
แล้วก็มีเสือกับมีใบมีใบพนักงานด้วยครับ
โอเค วันนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็จะมารีวิวของเล่นให้กับเพื่อนๆนะคะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปแกะให้เพื่อนๆดูกันเลยคะ
เย่้
โห แกะยากใช่ไหมคะน้อง ช่วยไหม
คือว่า
แกะได้แล้วสองคนช่วยกันแกะอย่างขมักเขม้นเลย โอ้โห พี่เบิ้ลแกะเอาปืนออกมาลองแล้วค่ะ ตอนนี้ น้องเบลล่าก็กำลังตั้งร้านเตรียมคิดเงินให้ลูกค้าแล้วนะคะ
มะนาว
โอ้โห พี่เบิ้ลลองยิงสิ โอ้ แรงมาก กระสุนแรงมากเลยอะ
เหมือนกับของจริงเลย
พี่เบิ้ลเดี๋ยวพี่เบิ้ลลองยิงให้มีดูหน่อยนะลูก
นะครับผม เย้ เล่นไป
โอ้โห เมื่อกี้เห็นปืนของพี่เบิ้ลไปแล้วเป็นยังไง แรงมากเลยใช่ไหม ติดกระจกเลยใช่ไหมเพื่อนๆ
นะครับ
ตอนนี้น้องเบลล่าก็ตั้งร้านนะคะ เตรียมขายของเบลล่าขายอะไรลูก
คะ
เบลล่าขายอะไร
ขายอาหารมีเค้กด้วยค่ะ
ว้า
กับบัญชี
ว ขายเค้กให้พี่เบิ้ลเลยนะ
เงินค่ะ มีเงินด้วยเอาเงินให้ เฮียแล้วค่ะ นี่
ไหนมีเงินอะไรบ้างมีแบงค์อะไรบ้าง
แบงค์
อวดหน่อย
แบงค์ร้อยสอง แบงค์ห้าสิบ
โชว์ด้วย
อืม
แบงค์อะไรอีก
แล้วก็แบงค์หนึ่งร้อ
โห
ย กับแบงค์ห้าร้อย
ห้าสิบมั้ง
ห้าร้อยค่ะมีห้าศูนย์ศูนย์
โอเคห้าร้อยนะคะ
เฮียเงินเอาไป ใส่ใส่ในเก๊สิ เฮียใส่เฮียไม่ใส่กางเกงอ่ะ อันนี้เฮียไม่ใส่กางเกง เหรียญล่ะน้องเอาให้เฮีย เฮีย มันต้องอยู่ตรงนี้ แม่คะแม่คะมีอะไรขายบ้าง แม่ค้าขายส้ม ขายน้ำ ขายซอส ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ ผมขอเค้กกับน้ำแล้วก็ซอสเอาไว้เอาไว้ราดเค้กครับ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ค่ะ เค้ก เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
Huh?
เท่าไหร่ครับแม่ค้า สามสิบบาทค่ะ จ่ายเป็นห้าสิบแล้วกัน ค่ะ ไม่ต้องทอนนะครับแม่ค้าเดี๋ยวผมให้ทิป ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้า โอกาสหน้าอุดหนุนใหม่นะคะ ยินดีครับผม เฮียเฮียเล่นอะไรของเล่นด้วย เล่นยิงเล่นล่าสัตว์อยู่ตุ้ยเดี๋ยวเราไป ล่าสัตว์กันไหม เดี๋ยวพี่สอนนะ ให้กดยิงใช่ไหม ใส่ลูกกระสุนแล้วใช่ไหมน้อง อือฮึ แล้วจากนั้นก็เล็งเป้านะ อีกแล้ว อุ้ยย่า
<laughs> ยิงไม่โดนเหรออ่าโอเคพี่เปิ้ลยิง
ตุ้ยตุ้ยบังอยู่
โอ้โดนสัตว์เลยโดนตัวอะไร
เสือครับ
สิงโต หรือเปล่า
ต้นไม้ สิงโตครับ โดนต้นไม้ หนูขอ ไปเล็งนะเล็งนะ
ยิงเลย
แป๊บนึงนะครับกระสุนกระสุน ยังเล็งเป้าแล้วนะ เขากำลังเล็งเป้าก่อน ยิงเลย โอ้เฉียบไป ดึงกระสุนออกไป
อ่ะยิงกระจกก็ได้
ดึงกระสุนของตัวเองออกมา
กระสุนมันมีกระสุนกี่อันอะ
ถ้าอันใหญ่นี้น่าจะสาม ค่ะเป็นทีมเอค่ะเป็นทีมซีนะ นั่นนี่ เป็นปืนเป็น ยิงเป้าไปที่กระจกตัก ยิงด้วย เย้ ถูกแต่สุดท้าย ทำไมฝึกซ้อมก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่ก็ต้องเริ่มจากอันแรกก่อน เดี๋ยวค่อยมาอันใหญ่น้อง นี่คือเจ๋งแบบจังสุดยอดเลย ถ้าหมามีอยากจะเรียนอันนี้มีเอาไปเลยค่ะปืนของหมามีมีสามกระสุนเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมีกระสุนที่สามของนี้ ตี้เป็นลูกศิษย์ฟันฟอนส่วนพี่คืออาจารย์ ปืนของอาจารย์ใส่ได้สองนะ เนี่ยเราแบบนี้ทำแบบนี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
ติดตาม และกดติดเพื่อไม่ให้พลาด
เพื่อ
คลิปคลิปรีวิวของเล่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบายบาย
พระเจ้าอวยพรค่ะ
บาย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 
ได้
ค่ะ กำเต้เต้กัน